สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับงานประเพณีบุญบั้งไฟมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเช่นเคย ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี บุญบั้งไฟบ้านยางน้อย ตำบลบึงแก่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายการบั้งไฟดังต่อไปนี้ บั้งที่หนึ่งไผ่สีทอง บั้งที่สองฟ้าหลังฝน บั้งที่สามยันประเทศไทย บั้งที่สี่ตาพันเปอร์เซ็นต์บั้งที่หนึ่งบั้งที่ห้าเบญจรัตน์ฟาร์ม บวกวงเล็บตาพันเปอร์เซ็นต์บั้งที่สองบั้งที่หกชาอัมพร บั้งที่เจ็ดสอพรพิมล บั้งที่แปดลูกชายผู้น้อย บั้งที่เก้ากุ้งอีสาน บั้งที่สิบภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งสาย บั้งที่สิบเอ็ดสอแท็กเตอร์ บั้งที่สิบสองแอดเทวดา บั้งที่สิบสามสอไพศาล บั้งที่สิบสี่คำหมากทอง บั้งที่สิบห้าโกยคำให้ FC ทุกคนไปให้กำลังใจกันครับ การันตีทีมงานนายเฮงเฮงครับผม ให้ความยุติธรรมโดยทีมงานอ้ายแค่แดเมืองมหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ